มาจ้าพี่น้องจ๋ากินข้าวกระทิบจ้ะก๋วยเตี๋ยวนะคะ ส่วนของมาก็จะเป็นอีหยังนี่ ข้าวหน้าเป็ด คือมีหาสิน
หมูกรอบ
อ๋อหมูกรอบ เอาเก่าแล้วนะมาจ้ามากินข้าวนำกันจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปอกไปสู่ผู้สุขคนจ้า มาพอกระทิบไปแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ มาจ้าพี่น้องคะหิวข้าว
ไป108หม่องแล้วครับมื้อนี้
จ้าไปซื้อของแล้วก็เพิ่งมาแล้วตู้เย็นมันบ่มีหยังกินพี่น้องจ้าสิเฮ็ดหยังกินมันก็สิอันซ่า
บ่มีตอนนี้
ซ่านะ ท่านกับฟ้องหิวข้าวพร้อมพี่น้องจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกะทิจ้าพี่น้อง
ผมก็ได้นี่แหละครับ
ผักก็บ่มีเด้อพี่น้องจ้าหิวข้าว กินปลากระป๋องพร้อม
เอา พอแล้วๆซะก่อน
พอแล้วๆมีผีผู้หนึงมันถือด่าว่า ไฮโซกินปลากระป๋องว่าซั่นเพิ่นว่า
โซ่กินปลากระป๋องห่วย สิเป็นหยังเนาะปลากระป๋องมันก็เฮ็ดมาให้ซุคนกิน
สิไฮโซบ่ไฮโซก็กินหมดได้เนาะพี่สาวเนาะ
กินได้เบิด
กินหมดได้ <laughs> บอกปีนทองอีกแล้วเอ้า ทิพย์ก็คืออยากกินเนี่ยมันส่งมาทิพย์เบิ่งห่วยจัดก็น่าว่าอยากกินนี่คู่เขา
อืม
เนี่ยมันเหลวพี่น้องจ้าเอ้าแนวเสียบดินี่
เฮ้ย
ห่วย
เอาคันว่าแนวแซ่บพาไปซื้อให้หยังนี่
<laughs> เพิ่นน่าสิส่งมาให้เฮาเบิ่งก่อนหน้านี้เนาะ
มาครับกินอาหารไฮโซจักหน่อย
เขาก็ได้ซื้อด้วยนี่พี่น้องจ้ามา แซ่บไปเยอะ
อืม เอาหิมหมูกรอบนี่ ลูกก็อยากบ่มีผักให้ลูก
บ่มีผักแล้วลูก
ไม่เอาลูกไม่เอา อืม หมูกรอบหาตอนพี่น้อง ตอนละ10 บาท ข้าวฟรีกับผัก รวมมูลค่า50 บาท
เห็นแล้วเราก็อยากเฮ็ดให้ผัวกินพี่น้อง
<laughs>
มันบ่แพงเด้หมูอะน่ะ มันเด็กๆ
อืม
มันกินไม่ได้
พากันหิวข้าวหลายพี่น้อง
ยังไม่รีบจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวขอกินสักแป๊บหนึ่งแล้วสิชี้แจง ให้ฟังด้วยจ้ะ
ขอให้มันอยู่ท้องซะก่อน
ไม่ได้บอกพี่น้องฟัง
อืม
บ่เลยบอกหลายมื้อละ
บัดนี้ก็ กินข้าวแล้วแล้วผมก็สิได้
เหมือนของ
เมี่ยงของรื้อของไป ค่อยเฮ็ดค่อยบายไปครับ มื้ออื่นซ้อม วงต่ายอรทัย
เก็บไปนำแล้วก็แต่งของเดี๋ยวของสิไปซ้อมนำมื้ออื่น สิลืมนั้นลืมนี่บ่
เดี๋ยวจะไปหาติดตามเบิ่งในช่อง The Fun นะครับเด้อ มีงานก็ได้อัปเดตคลิปทางช่อง The Fun Channel <laughs> บ่มีงานก็มิดอิ่มซิมครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจหั่นล่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮา
อืม
ตั้งแต่โควิดบ่มีงานนี่พี่น้องก็มาเฮ็ด YouTube นี่ได้กินค่ากับข้าวย้อน YouTube เนี่ยจ้ะพี่น้องย้อนพี่น้องเนี่ย ขายปลาแดกแน่ใส่กรอกแน่
ก็บ่พอสิได้ปานใดดอก
ขนมจีนแน่กับได้มาขายกับข้าวพี่น้องจ้ะ
ครับ ส่งต่อความแซ่บให้กันซื่อ
พี่น้องล่ะอุดหนุนทิพย์
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
พอได้ช่วยเหลือกัน พี่น้องช่วยเหลือพวกผมโอ้ดีใจหลาย
จ้ะ
ถ้าบ่มีพี่น้องก็โหสิ ไปบ่เป็นคือกันเดะ
ส่งได้บุ
เพราะว่างานก็มีแต่ ข้อห้ามเนาะอยู่ในความด้านบันเทิงเบิดเลย ทั้งเข้าพรรษาบัดนี้ ออกพรรษาแล้วแล้วก็สิ ตอนนี้ตารางบ่ทันเห็นชัดเจนแต่ว่า ถ้าเบิ่งอยู่ว่าสิเป็นแนวใดคือสิบ่ไคแหน่อยู่ติ
อืม อืม
เรียนถ้วยเข้าเพิ่น
ลูกก็เรียนถ้วยเขาพี่น้องจ้ะ อืม
ก่อกวน <laughs> บ่มีผักให้กิน
ก๋วยเตี๋ยว สองอันนี้พี่น้อง130ได้เลย เนาะ ขายเป็นตะรวยค่ะ คือพอบ้านเฮาเลย40 บาทเต็มถ้วย ตอนเนื้อนี่สองตอนนั่งนับได้
เขาเจ้าก็ขายเพื่อเอาตัวรอดคือกันครับ หวังรวยนำ บ่ว่าไผล่ะ <laughs> อืม
ค่าเช่าคนแพงอะ
ทำเลมันก็ ใจกลางกรุงเทพเนาะครับ หม้องอยู่นี่
อืม แซ่บอีหลีเด้อข้าวกับปลากระป๋อง
อืม
อืม อืม อืม
โอ้ย อืม
อืม มาพออยู่ท้องแล้วพี่น้องแล้วมันสิไปไกลกว่านี้ที่พี่ชี้แจงเรื่อง
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ฟังเด้อแต่บัดนี้
อ้าว ตั้งใจฟังพี่น้องบัดนี้
อืม
พนมมือ
อืม
<laughs> พนมมือสาธุอนุโมทนาตัวเนาะ
อืมสาธุอนุโมทนาบุญกับพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ
ครับผม
ยอดเงินทั้งหมดที่พี่น้องเพิ่นส่งมาให้ ไม่ว่าจะเป็นพี่แก้วนะคะ น้องอ้อย พี่เมย์ พี่ต๋อม พี่พัก พี่เจี๊ยบนะคะ น้องตา พี่ดาวนะคะ คุณเล็ก พี่เอื้อง แล้วก็พี่ยิ้มเลยจ้ะ รวมทั้งหมด เพิ่นส่งมาให้ทิพย์เป็นเงินยอด
ยอดเงิน
เงินยอด <laughs> เป็นยังมือนี่คือ วางสันติ
ตาลายบ่
แม่น ยอดเงินทั้งหมดอัน มัน 17,399 บาทนะคะ
อืม
ซื้อของเฮ็ดโรงทานทั้งหมด 12,498 บาทจ้ะพี่น้อง เงินที่เหลือทั้งหมดน่ะ 4,700
โรงทานก็เฮ็ดตำบักหุ่งก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะ
จ้า แล้วก็ พี่น้องทั้งครอบครัวที่ก็เฮ็ดมานำรวมทั้งหมดที่เอาต้นเงินเขาในวัดอ่ะ 8,920 บาท
อืม
จ้ะแล้วก็เงินยอดกฐินทั้งหมดในวัดที่ได้มื้อนั้นเด้อจ้ะพี่น้องคะ 294,946.50 นะคะ
สองสองอะไรก่อน
294,946.50 ขออนุโมทนาสาธุ
ครับผม เอ
นำพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะขอให้ได้
อถูก
ให้มาเท่าใดทำบุญเท่าใดก็ขอให้ได้ไปหลายกว่าเก่าร้อยเท่าพันเท่าที่สำคัญขอให้สุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีแต่ความสุขเนาะ ไปไสมาไสกะ
อันนี้สำคัญที่สุดเลย
ไปไสมาไสก็ขอให้เดินทางปลอดภัย
ครับผม
ร่ำรวยค่ะขายร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องจ้าปรารถนาเอาอนุโมทนาสาธุเอาเด้อจ้ะ
มาชี้แจงซ่าก็ญ้อนว่า
มันยุ่งยาก
สับหน้าสับหลังอยู่ครับพี่น้อง
ห้างเจ้าของเดินทางนี่ล่ะ
เจ้าของ
เราเจ้าของเฮ็ดคลิปข้างนอกเนี่ยมันเสียงดังมันวุ่นวายนะจ๊ะ
แม่นๆครับมัน
มันบ่ได้มีเวลามันบ่ได้มีสมาธิ
บ่สะดวก บ่เอื้ออำนวย
จ้ะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนหลายๆคนเพิ่นบอกว่ามีบุญอีกก็บอกอีกเด้อ
อืม
ว่าซั่น แล้วก็พี่แก้วเพิ่นก็ให้สิ่ง อำนวยความสะดวกของเราในการเฮ็ดบุญครั้งนี้ก็คือเราก็ให้ค่าเดินทางค่าน้ำมัน
ให้ซัปพอร์ต
2,000จ้ะค่ะ
<coughs> เพิ่นก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะก็ เว้าให้ฟังแต่คลิปที่แล้วล่ะครับ
ค่ะ อยากมาชี้แจงได้สิว่าบ่ใส่ใจ
อืม
พี่น้องทุกคนใส่ใจหมดทุกคนจ้ะพี่น้องจ้ะ
ใส่ใจครับ แต่ว่าเราก็บางเทื่อเราก็ยากก็ง่ายก็เอาความสะดวกมาพ้อกันเนาะ
ค่ะ
บางเทื่อมัน บ่สะดวกมันใช้สมองหลายแนวมันผิดพลาด มันสิว่ามันสิลำบากทีหลัง อันนี้เฮาก็ ชัดเจนไปเลยครับ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่เขียนไว้ซุอย่างซุแนวเลยครับ
เขียนไว้ทุกอย่างจ้ะยอดทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ ยอดที่ซื้อของ มีหลายแต่พี่น้องยอดซื้อของนี่มันยาวคุณ
ครับ
ยาวเต็มเลยจ้ะซื้อของจดไว้หมดทุกอย่าง
เพื่อความโปร่งใส
จ้ะ อืม
พี่ยังกับพี่เจี๊ยบเปิดเบิ่งใหม่ดูเพิ่น ไล่ส่วนตัวมา หาผม พี่เจี๊ยบสุกัญญาครอบครัว สุวพร พร้อมครอบครัวสุวพรและก็ครอบครัว สุวพรนาคสังว่าซั่น แล้วก็ครอบครัวสุกัญญาขวัญวาลี นี่ครับเพิ่นส่งมาให้ผม สาธุอนุโมทนานำเด้อครับเอื้อยเด้อ
สาธุจ้ะ จากอิตาลีใช่ไหม
แม่นๆๆเพิ่นบ่เล่นFacebook
ที่เราอยู่อิตาลี จ้ะ
เพิ่นมีแต่ LINE ก็คือสิที่แรกก็ฮึเพิ่นคือมี LINE เฮาฮึ สงสัยแอดจากเบอร์โทรผมมั้ง อยู่ใน รายละเอียดข้างล่าง
อืม
เพราะว่าผมตั้งเป็นเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติจากเบอร์โทรเพราะว่า งานการผมมันอั่นต้องเฮ็ดจั่งซี้ ยามโทรไปติดต่องานนำไผมัน แอดเบอร์แอด LINE กันไว้
อืม โอ้ย
เป็นจั่งใด
บักพริกผง กำลังสูบขึ้นไป
อืม
แล้วก็บุญที่เราทำก็ ขอ คือหยังก็เหรอ
หือ
อุทิศส่วนกุศล
ให้เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรทุกผู้ทุกคน
ครับผม
ที่เพิ่น หวังปองหลายปองหลายกับเฮาเนาะพี่น้องเฮาก็บ่เว้าบ่เอ่ยถึง ในจุดตรงนั้น ก็
ก็ถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็แล้วกัน
ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณ คุณแม่แล้วก็เอื้อยทุกคนที่เพิ่นส่งเข้ามาหาที่เพิ่นเป็นห่วงเพิ่นบ่อยากให้ยุ่งทิพย์บ่ยุ่งแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่า
บ่ยุ่งครับ ไร้สาระ
แม่นมันเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับทิพย์กับมากเบิ่งแล้วก็อยากหัวแล้วเฮาแค่มางงแค่ว่าเป็นหยังคือต้องก๊อปรูปเฮามาลง แล้วก็มาเว้าไปทั่วไปทีปจังซี้นะ แล้วบัดทีนี้คลิปล่าสุดเพิ่นลบไปแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยากเห็นมีแต่ผู้อยากเห็นนะแต่เพิ่นลบไปแล้วพี่น้องจ้าก็คือบ่ต้องไปใส่ใจแล้วจ้ะ มันเรื่องบ่เป็นเรื่อง
มัน
มันบ่เกี่ยวกันมันบ่เกี่ยวกันจ้ะ
เด็กน้อย เด็กน้อยอันป.2 ป.3 คือจั่งเด็กน้อยป.2
อืม
ป.3มาด่าพ่อด่าแม่กันอยู่ในโรงเรียนซื่อๆครับ
อืม
ไร้สาระ เผลอๆน้อยกว่าหั้นอีก
อืม
<laughs> สมอง
<laughs> พี่น้องมันหัวกวนประสาของว่า
อืม พอแล้ว เราต้องเป็นคนจริงใจชัดเจนต่อกันตั่วเนาะ นี่ล่ะคือจั่งพี่น้องช่องอีนางทิพย์นี่แหละครับ มีความชัดเจนจริงใจต่อกันนี่โอ้ยมีความสุขครับ
มีความสุขเนาะมีแต่ผู้ให้กำลังใจเพิ่นฮักคือพี่คือน้องเฮาก็ฮักเพิ่นคือพี่คือน้อง
อืม
ไปไสก็คิดนำสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังสิยุ่งจั่งใดเบิ่งแต่เวลาเด้จ้ะพี่น้องจ้า
แม่นสิบ่ทัน
แม่นย้านพี่น้องท่า
แต่ว่าคันมีหยังมาอัปเดตเรื่องราวที่เจ้ากรรมนายเวรนี่ก็สิมาเว้าให้ฟังอยู่ดอกครับ แต่ว่าบ่ได้เอามาเป็น
บ่ได้มาเป็นประเด็น
ประเด็นเรื่องราวขนาดแบบว่าต้องไปฟ้องร้องนั่นนู่นนี่ถ้ามันเกินเหตุเกินสมควรน่ะเฮาจั่งว่ากันอีกทีแต่ว่านี่มันเฮายังหูไว้หูอยู่ครับ
อืม
ยังนิ่งอยู่ นิ่งเด้นี่ ขนาดนิ่งเด้นี่ <laughs> ก็ธรรมดาล่ะ มันมีหยังมากระทบ
สะกิดให้ถึงให้หยังก็
เฮาเฮาก็ สะกิดให้มันถูก
อืม น้องหัวขวนเขานี่ล่ะ มีสะยังสะกิดบ่ถึกอยู่บ่
มันมีหยังมากระทบจักหน่อยมันก็มีแค่แป๊บซื่อๆล่ะครับตามความรู้สึกคนทั่วไปล่ะครับผมเฮาบ่แม่นพระอิฐพระปูน
มันแป๊บ แป๊บเพราะหยังมาติเอ้าเราคืออยู่ซื่อๆจั่งซี้นะแล้วคือเรื่องอิหยังจั่งซี้นะแล้วคุณต้องการอิหยังจากฉันอะไรอย่างเงี้ยความคิดซื่อๆพี่น้องจ๋า
ไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
สิ่งที่เพิ่นเว้ามามันบ่แม่นจักแนว แต่ว่าสิ่งที่เฮาแปบในใจคือรูปบุพการีเฮา
อืมเอามาเว้าบ่ดีแหมว่านี่ผู้นี้เด้อนี่ผู้นี้เป็นจั่งซี้จั่งซี้เด้อจั่งซี้นะมาเว้าโดยที่บ่ได้เอ่ยชื่อเราแต่เอารูปเรามาเว้าจั่งซี้แหมคืออยากรู้ว่าเขาจะสื่อสารไปทางอิหยังเพราะอิหยังมากกว่าจ้ะ
เว้ามาก็บ่แม่น เอาง่ายๆเด้อ คันสิเจ้าสิเว้าให้มันดีกว่านี้ เจ้าไปรีเสิร์ชมาดีๆ
อืม
ศึกษาดีๆ เว้าให้มันถูก อิหยังเกาะ เอื้อยเขา พ่อแม่เขาบ่มีญาติอิหยังนั่น ตลก
อืม
เว้าให้มันถูกไปรีเสิร์ชมา เจ้าบ่อยากหัวเจ้าของติ เจ้าเป็นแนวนี้ โอ้ยเศร้าๆๆๆพอแล้วพี่น้อง โอเค ลาสองคลิปเลยได้ทิ้งท้ายเลย ทิ้งท้ายแนวเนี่ย อย่าให้บ่มีคลิป3อย่าให้มีคลิป3ครับ ผมเปลืองสมอง ผมเอาแนวไปเฮ็ดทำมาหากินผมดีกว่า
อืม
อายุผมยังหน่อย
อืม
เฒ่าก็ฟ้าวเฒ่าฟ้าวตายไปโลดครับผู้นั้นก็ได้
อืม
อย่าสิเว้าคักหลาย
อืม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าทิ้งท้ายไว้โอ้ยเว้าบ่ม่วนเอ้ยอีนางทิพย์
แล้วขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าพี่น้องจ้า
<laughs> ครับผม ครับผม
คิดดีได้ดีคิดชั่วได้ชั่วพี่น้องคะผู้ใดคิดดีก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆไหลมาเทมาคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย